เอาปิดเสียงไว้
สวัสดีครับวันนี้พามาเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์หรือว่าชุดมูลี่ ของคอมแอร์ สิบ ปีกับโอลิงขวานะครับ เริ่มต้นยิงน็อตออกมา แล้วก็ เอาปิ้นล็อกออกนะครับ เอาปิ้นล็อกออกแล้ว เราก็สามขามาดูด ตัวมูลี่ออกนะครับ สามขานะครับ ขันเอามูลี่ออกนะครับ อ่าแล้วเราก็ ถอดน็อต ที่จับสายกราวนะครับเคาะเคาะก่อน ให้มันเลื่อน แล้วก็ถอดกิ๊บ ข้างในนะครับมีอยู่อีกหนึ่งตัว
แล้วกันจ้า
ถอดกิ๊บออกแล้วก็เอาชุดใหม่ใส่ได้เลย
ลองใหม่สิ
เอากิ๊บกิ๊บแกะกิ๊บอันใหม่นะครับกิ๊บอันใหม่มันจะแข็งสักหน่อย เราก็ยัดเข้าไปครับ
Bunga.
ยัดไปแล้วก็ไขควงเคาะให้มันแน่นสักหน่อยนะครับ ตีให้มันแน่นๆสักหน่อยนะครับ พอแน่นได้ที่แล้วก็ เอามูเล่ใส่ครับ แล้วก็เอาค้อนยางมาตีหน่อยครับ ถ้าตีค้อนเหล็กมันจะเป็นรอยนะครับเดี๋ยวมันจะมีเสียงดัง ค้อนยางเคาะๆโอเคครับ แล้วก็ใส่ปิ้นล็อก เข้าไปนะครับ โอเคใส่ปิ้นล็อกโอเคเคาะๆหน่อย ให้มันแน่นนะครับ ให้มันลงร่องบาร์ของมันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาแหวนรองหน้าจานครับ
ใส่ จ้า
ที่มันแถมมากับของใหม่นะครับ ครับใส่เข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็น็อต ร้อยเข้าไปครับ หากว่ามันมัน ลองห่างเกินไปเราก็ลอง ลองดักแผ่นสองแผ่นนะครับ มีแหวน อ่านี่ใส่ไปสองแผ่น สองตัว หมุนดูครับก็โอเคครับ ขันน็อตเข้าไป ยิงล็อกให้แน่นครับ โอเคครับเรียบร้อย เรียบร้อยก็ขันน็อตจับสายกราวนะครับ ไขควงแจก ขันเข้าไป เรียบร้อยไปเอากิ๊บ มารัดสักหนึ่งตัวนะครับ ใช้เคเบิลไท โอเคครับรัดกิ๊บเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปครับเปลี่ยนโอลิงขวากับเติมน้ำมันคอมนะครับ เคาะน็อตสักหน่อยให้มันพอเลื่อนๆมันจะไม่แข็งเกิน ถอดขวาออกมาก่อนนะครับ น็อตสี่ตัวนะครับเป็นหกเหลี่ยม เปิดฝาออกมา
ไปประมาณหนึ่งร้อยซีซี
เอาลิงก์ออกเลยครับเติมน้ำมันคอมเสร็จ เติมยังไงขวา เติมน้ำมันก่อนเข้าไปครับหนึ่งร้อยซีซีหรือครึ่งขวดนะครับ ขวดนี้มันสองร้อยซีซีนะครับ กะเอาครับจ้างนอกตำราครับ ไม่พอทีครับเติมมานิดหนึ่งนิดหน่อยนะครับกะเอาครับ ลอมจ้างนอกตำราอยู่ครับ
น้ำยางตัวใหม่โอลิงตัวใหม่
เอาลิงก์ตัวใหม่ใส่เข้าไปครับ
ฝา แล้วก็ปิดฝาครับ
อ่าแล้วขันน็อตปิดครับขันน็อต เอามาดูอีกทีเอาขันปิดครับเอาถอดใหม่ครับถอดใหม่ครับ
เห็นหรือเปล่าครับใส่ผิดหรือเปล่า
เอาผิดแล้วครับถอดใหม่ครับ ไม่ตัดนะครับล่องกันบ้าง
เดี๋ยวนี้ไม่เย็นนะจ๊ะ
กลับหัวใหม่นะครับ
ระวัง
ขันให้แน่นครับขันแนวทะแยงนะครับจะได้
อันนี้เป็นอาหารนะคะที่เรามากินอยู่เอาเลสค่ะกินข้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปซื้อกาแฟนะ มันก็แค่ ข้าวฝังบ้านแต่อย่างที่เขากับมาให้แบบหวานเลยนะคะแต่กาแฟร้านเต้อยู่บ้านเรานะ
มากวดให้แน่นสักหน่อยครับต้องใช้แรงหน่อยนะครับ
หวานแล้วนะจ๊ะ ควรต้องสีแล้วก็หวานนะพี่น้องตัวเล็กทนไม่ไหวนะคะ
อืม
ค่ะ
แน่นไหมแน่นไม่รู้
กลับมา
แต่รู้ว่าเอวดังแคลก
คนค่ะไปใส่มาใส่ที่สะดวกใส่เสื้อพอใส่เสื้อลงเสร็จแล้วก็อารมณ์ดีนะคะดีขึ้นจ้าพี่น้องพ่อเอียค่ะเก่านะคะวันนี้บ้านข้างเมืองแขน นะคะวันนี้มาไปช็อป ขอ
ขั้นตอนต่อไปครับคือการเช็ครั่วครับ
นะคะสามร้อยเก้าสิบ เป็นซื้อผัวนะคะ
พันเกลียวสักหน่อยครับเผื่อมันจะรั่วครับ
จ้าซื้อโครงการได้ของจากได้นะคะ แล้วเขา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 
ปั่นเกลียวไปเลยครับปั่นเกลียวไปครับออกขาดพอแล้วแค่นี้พอครับ เอาตัวเช็ครั่วครับ ขันเข้าไปครับ
นะคะรถสีไทยแล้วก็ไทยสองไทยแดงแดงนะคะเรามาถึงช็อปนะคะก็จัดมาสองคน เป็นไล่ที่นะคะสีดำอยู่
เอากันแน่นครับ เช็ครั่วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่างจะได้มีกำลังใจตามคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
บอกเอ้ยแสนสองกับสามพันบาทมันเป็นไรหรอก เนาะเพื่อลูกมาเบิ่งเดี๋ยวแม่ได้บาดนี้ใส่ชุดเก่าไปก่อน เขาแม่ต่างๆก็มีหลากหลายนะคะถ้าเลือกย่างกาย เอาบรรยากาศมาให้นะคะว่ามีเขาต่างๆมาจากเขาแม่ เออ หลายคักจริงๆแบบ หลายแห่งนะจ๊ะกับคนก็หลายค่ะเครื่องก็หลายคนก็หลายก็เลยกลายเป็นว่าบ่ได้ซื้อเลยนะจ๊ะก็เลยแบบว่ามองผ่านแล้วช่วงนี้จ้ะ คือก็เช่าโรงแรมนะคะ